แฮปปี้
แพทย์หญิงยุพยงแห่งชาวนิชนะครับเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยพร้อมคณะได้เดินทางมายังบริษัทไทยเดลมาจำกัดที่ถนนไทยบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการได้ออกตรวจเยี่ยมติดตามประเมินผลมุมนมแม่ต้นแบบ โดยมีนางอารมณ์นะครับนันทจุติผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ให้การต้อนรับ ด้านแพทย์หญิงนะครับยุพยงเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าปัจจุบันโครงการมุมนมแม่ในสถานประกอบการได้แพร่หลายไปยังสถานประกอบการที่ให้ความสำคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จำนวน เก้าร้อยหก แห่งทั่วประเทศกำหนดให้มีการคัดเลือกมุมนมแม่ต้นแบบนะครับในสถานประกอบกิจการขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการที่ให้การสนับสนุนและจัดปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบกิจการและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการประเมินตนเองนะครับพร้อมทั้งให้สถานประกอบกิจการตระหนักและเห็นความสำคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจและสร้างความภาคภูมิใจแก่พนักงานที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับ
ให้มีผลกระทบกับการทำงานกับผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ อันนี้ก็มีการจัดซื้อเครื่องเรื่องขวดนม อันนี้นะคะ อันนี้สำหรับในเรื่องของการรณรงค์โครงการมุมนมแม่นะคะ อย่างที่บอก
เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะฮะ นะแต่ว่ายิ่งดีกว่าคือเป็นผู้บริหาร ที่เนี่ยเป็นพยาบาลจากโรงพยาบาลสมุทรปราการใช่ไหมคะมาประจำอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่
สมุทรปราการ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ